โกริสโตได้ตระหนักถึงปัญหาต่างๆ เราจึงพัฒนาซอฟต์แวร์ให้สอดคล้องกับความต้องการ โกริสโต เมืองแห่งอัจฉริยะ โกริสโต ผู้ให้บริการด้านซอฟต์แวร์ มีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปี มีผลงานมากกว่า หนึ่งพัน แห่งทั่วประเทศ โกริสโต ได้ตระหนักถึงปัญหาต่างๆ เราจึงพัฒนาซอฟต์แวร์ให้สอดคล้องกับความต้องการ อาทิ Smart Website สื่อประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร เมนูครบถ้วน ตอบสนอง ITA LPA ดีไซน์สวย ทันสมัย ยกระดับภาพลักษณ์ให้องค์กร ระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ หรือทะเบียนหนังสือออนไลน์ ตรงตามระเบียบงานสารบรรณ ลดการใช้กระดาษ ค้นหาเอกสารได้ง่าย หมดปัญหาเรื่องเอกสารหาย รองรับลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ Digital Signature ระบบ One Stop Service ระบบยื่นคำร้องออนไลน์ เพิ่มความสะดวกสบาย เพราะสามารถยื่นคำร้องจากที่ไหนก็ได้ เวลาไหนก็ได้ ไม่ต้องเดินทางมายื่นเอง เรามาก้าวสู่ Smart City ไปด้วยกันนะคะ เริ่มแล้ววันนี้ที่โกริสโต ครบจบในที่เดียว